วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว ย้อนรอยคดีดัง น้องหญิงตกรถเทรลเลอร์ ดับปริศนา จากศาลยกฟ้อง สู้จนจำคุกตลอดชีวิต เหตุการณ์ดังกล่าว ผ่านมาแล้วกว่าสามปี เมื่อน้องหญิง นางสาวนรีการ ยาวิราช อายุ สิบเก้า ปี เสียชีวิตขณะเดินทางกลับบ้าน หลังจากไปเที่ยวกับเพื่อน ในอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก่อนตกจากรถเทรลเลอร์ เสียชีวิตอย่างปริศนา จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ เมื่อเฟซบุ๊กพี่สาวของน้องหญิง โพสต์เล่าเหตุการณ์ของคืนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ว่า น้องสาวกับเพื่อนคนสนิทที่ชื่อเป็ด และเพื่อนชายอีกหนึ่งคน ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ในอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต่อมาเวลาประมาณ สี่นาฬิกา เป็ดบอกให้น้องหญิงกลับบ้านไปกับนายออฟ แต่น้องหญิงไม่กล้ากลับด้วย เนื่องจากขณะที่นั่งอยู่ในสถานบันเทิง ถูกนายออฟลูบที่บริเวณขา น้องหญิงโทรไปหาเพื่อนรุ่นพี่ที่ชื่อลุง โดยเป็ดรับปากว่า จะให้น้องหญิงนั่งแท็กซี่กลับ ไม่ต้องเป็นห่วง แต่เมื่อนั่งรถกระบะมาถึงปั๊มน้ำมัน เป็ดกลับบอกให้น้องหญิงกลับไปกับนายออฟ ซ้ำยังเป็นคนเปิดประตูรถเทรลเลอร์ให้หญิงขึ้น โดยอ้างว่าแฟนหนุ่มต้องไปทำงานต่อ นายออฟจึงอาสามาส่งน้องหญิง โดยขับรถเทรลเลอร์มาส่ง จากนั้นเวลาประมาณ ห้านาฬิกาถึง หกนาฬิกา ขณะที่น้องหญิงนั่งอยู่บนรถเทรลเลอร์ น้องหญิงได้โทรหาพี่ลุง และร้องไห้บอกว่ากลัว จากนั้นไม่นาน นายออฟก็โทรมาหาพี่ลุง โดยแจ้งว่า น้องหญิงกระโดดลงจากรถได้รับบาดเจ็บ และนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว ถัดจากนั้นมาอีกวัน น้องหญิงก็เสียชีวิต เนื่องจากมีเลือดออกปากออกจมูก น้ำตาไหลตลอด และมีอาการชัก ก่อนจะถูกส่งตัวไปอีกโรงพยาบาล ซึ่งผลเอ็กซเรย์ออกมาว่า ฐานกะโหลกแตก กระดูกหน้าแตก สมองบวม หลังจากที่น้องหญิงเสียชีวิต ตอนแรกครอบครัวยังไม่เอะใจถึงสาเหตุการตาย กระทั่งพี่สาว มาพบข้อมูลในโทรศัพท์มือถือของน้องหญิง และเชื่อว่าการตาย ต้องมีเงื่อนงำจากเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ จึงนำศพน้องหญิง ส่งไปชันสูตรสาเหตุการตายอีกครั้ง พร้อมกับนำข้อมูลและโทรศัพท์มือถือของน้องหญิง ไปมอบให้ตำรวจสภ.บางปะอินและแจ้งความ แต่ตำรวจไม่เก็บหลักฐาน ทั้งนั้นที่หลักฐานในโทรศัพท์มือถือ มีข้อมูลสำคัญหลายอย่าง ขณะที่ผลชันสูตรเบื้องต้นออกมาว่า น้องหญิงโดนของแข็งที่ไม่มีคมทุบตีที่ท้ายทอย จากคำให้การของพยาบาลบอกว่า สภาพร่างกายของน้องหญิง เมื่อมาถึงโรงพยาบาล เนื้อตัวสะอาด ไม่มีฝุ่นไม่มีเศษหินเลย มีแผลถลอกที่มือ ข้อศอก ด้านข้างสะโพกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น โดยญาติไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ และสงสัยเป็นการฆาตกรรม จึงเดินทางมาพบกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เพื่อขอความช่วยเหลือทางคดี วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายออฟได้เข้าพบพนักงานสอบสวน สภ.บางปะอิน ให้ปากคำกับตำรวจว่าเป็นคนอาสาไปส่งน้องหญิงที่บ้าน แต่ที่ต้องใช้รถเทรลเลอร์เพราะเป็นทางผ่าน หลังจากส่งเสร็จ ตนเองก็จะนำรถไปขึ้นงานส่งของต่อ หลังออกจากสถานบันเทิง ได้ไปจอดรถตรงที่เกิดเหตุ เพื่อจอดรถลงไปปัสสาวะข้างทาง และน้องหญิงที่นั่งอยู่หน้ารถได้กระโดดลงจากรถโดยไม่ทราบสาเหตุ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นางสาวสิรินาถรอบลำหรือเป็ดเพื่อนสนิทของน้องหญิง ถูกสงสัยว่าเป็นนกต่อ ได้เข้าพบตำรวจสภ.บางปะอิน แจ้งตัวแสดงความบริสุทธิ์ใจ ยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของเพื่อน เพียงแต่ไปเที่ยวด้วยกัน และแยกย้ายกันกลับบ้าน ทีแรกพยายามเรียกแท็กซี่เพื่อไปส่งน้องหญิง และไม่มีรถผ่านมาสักคัน จนนายออฟอาสาไปส่งน้องหญิงที่บ้าน และจากนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องหญิง วันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายสุบินยาวิราช พ่อของน้องหญิง แห่ศพลูกสาวไปร้องที่กองปราบปราม ยืนยันจะเผาศพลูก ก็ต่อเมื่อได้รับความเป็นธรรม ตำรวจสามารถจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีได้ ต่อมาตำรวจได้แจ้งข้อหานายออฟกักขังหน่วงเหนี่ยว เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ก่อนนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ส่วนเป็ดเพื่อนสนิทน้องหญิง ก็ถูกแจ้งข้อหา เป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิด ฐานกักขังหน่วงเหนี่ยว เป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต แม้เจ้าตัวจะปฏิเสธไม่เกี่ยวข้องก็ตาม และก็ถูกควบคุมไปฝากขังที่ศาล เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขณะที่นายสมควรดาราคำ พ่อของนายออฟ ยืนยันความบริสุทธิ์ของลูกชาย จะต่อสู้คดีให้ถึงที่สุด และทีมทนายก็ได้พูดคุยกับนายออฟ เจ้าตัวยืนยันว่า ไม่ได้ก่อเหตุตามที่ถูกตั้งข้อกล่าวหา เพราะตัวเองก็มีภรรยาและลูกจะทำไปเพื่ออะไร วันที่ สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายงานผลชันสูตรพลิกศพน้องหญิง ไม่พบร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศแต่อย่างใด พบเพียงรอยช้ำบริเวณท้ายทอยจากของแข็งไม่มีคม ข้อมูลจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ในสถานบันเทิงยืนยันว่า น้องหญิงไม่ได้เมาเพราะดื่มไปน้อยมาก แต่สังเกตว่าน้องหญิงมีอาการเงียบๆ ซึ่งเพื่อนบอกว่าน้องหญิงอกหักจึงไม่ได้ติดใจ ในสถานบันเทิง ออฟมีอาการหึงหวงน้องหญิง เมื่อมีคนมาขอเบอร์ขอเฟซบุ๊กน้อง ออฟแสดงอาการไม่พอใจและแสดงตัวเป็นเจ้าของ โดยก่อนที่ทั้งสี่คนจะกลับออกจากร้านไป หญิงเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วออฟก็ตามมาชวนให้กลับด้วย แต่ท่าทางของน้องหญิง ดูเหมือนยังไม่อยากกลับ ก่อนทั้งสี่คนจะนั่งรถกระบะออกไปจากร้าน โดยมีการเปลี่ยนรถเป็นรถเทรลเลอร์ที่ปั๊มแห่งหนึ่ง และจุดนี้เองที่ทั้งสี่คนแยกกัน โดยนางสาวเป็ดกับแฟนหนุ่มแยกไปอีกทาง ส่วนน้องหญิงจำใจต้องให้นายออฟไปส่ง คล้ายกับว่ามีการวางแผนไว้อยู่แล้ว ซึ่งด้านในของรถเทรลเลอร์มีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง สามารถใช้เป็นที่นอนได้ และมีหมอนพร้อมผ้าห่มอยู่ในรถด้วย นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมให้ข้อมูลว่า การกระโดดลงจากรถเทรลเลอร์ตกลงมาเสียชีวิต ขณะโดยสารมากับรถคันใหญ่ เบาะที่นั่งจะอยู่สูง หากกระโดดลงมา น่าจะมีรอยแผลมากกว่านี้ ต้องมีรอยที่ขาหรือขาหัก แต่จากการตรวจศพ พบมีรอยที่ศีรษะเพียงเล็กน้อย ต่อมาชุดพนักงานสอบสวนของตำรวจภาคหนึ่ง ได้รวบรวมพยานหลักฐานสรุปสำนวนส่งฟ้อง วันที่ ห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอ่านคำพิพากษา ระหว่างพนักงานอัยการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นโจทก์ นายสุรพลดาราคำหรือออฟอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นจำเลยที่หนึ่ง และนางสาวศรีนาถรอบลำหรือเป็ดจำเลยที่สอง โจทก์ฟ้องว่า จำเลยที่หนึ่ง หน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่น หรือกระทำการด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย และเป็นเหตุให้ผู้ถูกหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังถึงแก่ความตาย และทำลายร่างกายผู้อื่น จนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย และฆ่าผู้อื่น ส่วนจำเลยที่สองเป็นเพื่อนสนิทของน้องหญิงที่อยู่ในสถานบันเทิงด้วยกัน ที่แนะนำให้น้องหญิงรู้จักกับนายออฟ ถูกแจ้งข้อหาให้การสนับสนุน หน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่น หรือกระทำการด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย และเป็นเหตุให้ผู้ถูกหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังถึงแก่ความตาย ซึ่งจำเลยทั้งสองให้การปฏิเสธ ศาลพิจารณาจากพยานหลักฐานแล้ว เนื่องจากผลชันสูตรศพของโจทก์และจำเลยมีความขัดแย้งกัน และฝ่ายโจทก์ไม่สามารถคลายความสงสัยได้ ในของแข็งไม่ทราบชนิดและขนาด ที่ใช้ทุบตีศีรษะของผู้ตาย จนทำให้ผู้ตายถึงแก่ความตาย และขณะที่ผู้ตายอยู่บนรถนั้นก็นั่งอยู่ตามลำพัง และยังสามารถใช้โทรศัพท์มือถือโทรไปหาผู้อื่นได้ จึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยนั้นแก่จำเลยที่หนึ่ง และเมื่อข้อเท็จจริงฟังไม่ได้ว่า จำเลยที่หนึ่งกระทำความผิดฐานดังกล่าว จึงไม่อาจมีผู้สนับสนุนความผิดได้ จำเลยที่สองจึงไม่มีความผิด พิพากษายกฟ้องแต่ให้ขังจำเลยที่หนึ่งไว้ระหว่างอุทธรณ์ ขณะที่นายสมควรดาราคำพ่อของนายออฟและครอบครัวดีใจอย่างที่สุด หลังลูกชายไม่มีความผิด จากนี้จะได้วิ่งหาหลักทรัพย์มาประกันตัวผู้สู้คดีต่อไป ด้านนายสุบินยาเวลาชพ่อของน้องหญิง น้อมรับคำตัดสินของศาล แต่ตนยังเชื่อว่าลูกสาวถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตมากกว่าจะพลัดตกลงมาจากรถบรรทุก ด้วยผลการชันสูตรของแพทย์ และจากคลิปเสียงที่น้องหญิงโทรหาเพื่อนระหว่างที่อยู่กับผู้ต้องหา ต้องมีแรงจูงใจอะไรที่ลูกสาวต้องตกจากรถ ตนจะสู้ต่อไปเพื่อให้ความเป็นธรรมกับลูกสาวต่อไปโดยการยื่นอุทธรณ์ ด้านนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมกล่าวว่า ยอมรับในคำตัดสินของศาลแต่ยังมีความสงสัยว่า ทำไมผลชันสูตรของนิติเวช จึงเชื่อถือไม่ได้ในกระบวนการยุติธรรม ต่อมาวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง ในคดีที่นายสุรพลดาราคำหรือออฟกับพวกรวมสองคนเป็นจำเลย จากการตรวจสำนวนประชุมปรึกษาหารือกันเราเห็นว่า พยานหลักฐานของโจทก์มีน้ำหนักรับฟังได้ว่า จำเลยกระทำผิดตามฟ้อง พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยที่หนึ่งมีความผิดฐานฆ่าผู้อื่น ให้ลงโทษจำคุกตลอดชีวิต แต่อย่างไรก็ตามคดีนี้ยังไม่ถึงที่สุด ยังต้องสู้กันต่อถึงชั้นฎีกาซึ่งเป็นศาลสุดท้าย เราต้องติดตามกันต่อไปว่า สุดท้ายแล้วคดีการตายของน้องหญิงจะจบลงแบบไหน พวกเราคงได้รู้กันในไม่ช้านี้ พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับ โดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับ แล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วย เราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวัน ไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียว ท่านสามารถรับชมก่อนใคร เพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้ และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ